เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย ได้มอบถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ณ ศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยน้ำท่วม องค์การบริหารส่วนตำ- ส่วนท้องถิ่น ตำบลแก้งสนามนาง โรงเรียนบ้านโนนรัง สถานที่รับชาวบ้านแก่งโกหมู่ที่ สาม ตำบลแก้งสนามนาง อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา ที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมครั้งนี้จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครัวเรือนที่ได้มาพักพิง โดยมีตัวแทนไปมอบคือ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดนครราชสีมา ศูนย์ปฏิบัติธรรมบัวใหญ่ นำโดยพระอาจารย์พิทักษ์ ทิตามโน ประธานสงฆ์ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมนครราชสีมา ประธานสงฆ์ศูนย์ส่งศูนย์ปฏิบัติธรรมบัวใหญ่ และตัวแทนผู้นำบุญลูกหลวงพ่อชาวโคราช กัลยาณมิตรโสภา พงพานิชยา กัลยาณมิตรสุวิทย์กิจโป้พร้อมทีมงานชาวโคราชทุกท่านนะคะ ที่ได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพ และให้กำลังใจชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ ทั้งที่ศูนย์พักพิง ตามหมู่บ้านนะคะ ด้วยความห่วงใย รวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบ ครัวเรือนค่ะ และในวันนี้นะคะ บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของพระอาจารย์พิทักษ์ ทิตามโนนะคะ ประธานสงฆ์ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมนครราชสีมาซึ่งท่านได้กล่าวถึงความเมตตาของคณะสงฆ์ในพื้นที่รวมถึงวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันช่วยเหลือผู้ประสบภัยภายในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เดี๋ยวเราไปชมและร่วมอนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันค่ะ
ถ้าเกิดว่าได้มีเหตุการณ์อย่างเช่นน้ำท่วมหรือมีอะไรว่ามีภัยพิบัตินะนะ ก็จะได้รับความเมตตาจาก หลวงพ่อ จากวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายทุกครั้งก็รู้สึกปลื้มว่าว่า ไอ้ตัวนี้แหละที่เราจะได้ไปเยี่ยมเนาะไปลงไปให้กำลังใจ ซึ่งปีนี้คราวนี้นี่ ก็ได้รับมาได้รับมาจากวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายก็มาเป็นแบ่งเป็นของกลุ่มเนาะ กลุ่มแรกก็คือจะทำหน้าที่สนองงานกับคณะสงฆ์ จังหวัดนครราชสีมา ก็คือจะ ท่านจะเป็นประธานนะประธานช่วยเหลือก็เรียกว่าสมัชชาสงฆ์ในการสงเคราะห์ ผู้ประสบภัยเนี่ย ช่วยเหลือทั้งสี่จังหวัดเนี่ย เจ้ารองเจ้าคณะจังหวัด นครราชสีมาเนี่ยเป็นท่านเป็นประธานท่านก็จะช่วยในเขาเรียกว่ายิงปืนใหญ่นะก็คือท่านจะไปตามศูนย์ใหญ่ๆศูนย์ต่างๆก็ด้วย ถุงถุงแดงหรือถุงยังชีพที่จะได้จากวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายเนี่ย ไปด้วยไปช่วยได้ดีได้เยอะนะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นของศูนย์ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมและศูนย์สาขา ของวัดพระธรรมกายนะก็จะนี้เราจะ เป็นที่เรียกว่าทหารทหารราบนะก็คือหลวงพ่อยิงปืนใหญ่ไปแล้วเราก็ตาม ตามเก็บ นะที่ไม่ทั่วถึงโดยเฉพาะ ผู้นำบุญของเราที่อยู่ตามอำเภอต่างๆที่น้ำท่วมนะในคราวนี้ก็คือประสบภัยน้ำท่วม หรือหมู่บ้านนะโดยเฉพาะหมู่บ้านตำบลเนี่ย ที่ผู้นำบุญเรา คุ้นเคยหรือได้อยู่ตรงนั้นก็จะแจ้งมาแจ้งข่าวมาเอออย่างเช่นวันนี้ก็ มีที่นี่ที่นี่ ก็จะมีทีมงานของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมนครราชสีมาและก็ศูนย์สาขา ที่อยู่ใน ที่ของโคราชเราเนี่ยมีถึงสี่ศูนย์นะสี่ศูนย์ใหญ่ ก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปสำรวจไปดูนะถุงยังชีพของมูลนิธิธรรมกายวัดพระธรรมกายเนี่ยก็จะตามไป เพื่อไปเป็นกำลังใจไปมอบของแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ญาติโยมที่ประสบภัยนะก็เขาก็ปลื้มนะ เพราะว่าถ้าเราไปเนี่ยเขาจะปลื้มใจแล้วก็เรา มีคณะสงฆ์ที่ท่านเป็นปืนใหญ่ ที่ไปช่วยทุกทุกอำเภอทุกตำบลที่ประสบ ภัยพิบัตินะ แล้วก็มีของเราเนี่ย เราก็จะเช็คว่าน้ำไปถึงอำเภออะไรไปถึงไหนแล้วแล้วก็ศูนย์สาขาเราที่อยู่ในรับผิดชอบตรงนั้น ก็จะต้องแจ้งข่าวแล้วก็ถ้าไม่พอเนาะก็จะมีรับการบริจาค เพราะว่าบางทีนะบางจุดหรือบางหมู่บ้านก็ได้รับไม่ทั่วถึงหรือได้รับแต่ไม่เพียงพอ ถ้าเราไปปุ๊บมันก็จะทำให้เติมเต็มให้ได้ครบทุกทุกหลังคาเรือนที่เดือดร้อน